อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกปลาในลาวาดีกว่า มีเบ็ดตกปลาที่สามารถตกปลาในลาวาได้ด้วย อย่างแจ่มเลยอ่ะน้องๆ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับพี่นะครับ XNOT นะครับ อ่า อยู่กันใน map ตกปลานะครับผมเออนะ วันนี้นะครับน้องๆเห็นต้นคลิปหรือเปล่าที่พี่ไปตกปลาในลาวานะครับผมวันนี้พี่เนี่ยจะมาสอนหาเบ็ดตกปลาที่สามารถตกในลาวาได้นะครับผมอ่าจะโหดและเทพแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีหาเลยนะครับผมว่าเบ็ดตกปลาเนี่ยมันหามาได้ยังไงนะครับมันเนี่ยเป็นเบ็ดตกปลาที่ฟรีนะครับผมและสามารถตกในลาวาได้นะครับผมไปขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเล่นเกาะแรกเนี่ยจนสามารถมีตังเนี่ยซื้อเรือได้นะครับผมหลังจากเราได้เรือปุ๊บเนี่ยเราก็ขึ้นเรือเรามานะครับขึ้นเรือโอเคขึ้นเรือ หลังจากเราขึ้นเรือปุ๊บเนี่ยก็ให้ขับมาตามพี่เลยนะครับน้องๆก็ขับไปด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเห็นเกาะนะครับทุกคนโอเค ซึ่งนะครับมันจะเขียนว่าอ่าวนี่นะครับผมอ่าว นี่นะครับชื่อนี้นะครับผม
เหมือนมึงเหวออะ
ถ้าใครปรับเป็นภาษาอังกฤษก็นี่ชื่อนี้เหมือนกันแล้วก็จะขับเรือไปเลยนะทุกคนแต่ถ้าแบบน้องๆเป็นแบบเรือเริ่มต้นก็อาจจะแบบขับช้านิดนึงนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่าแล้วก็ขับมาจอดที่อ่าตรงด้านขวานี่เลยนะครับผมก็จะใกล้ถ้ำนะเออซึ่งเราเนี่ยไปเอาเบ็ดตกปลาเนี่ยตรงถ้ำนะครับผมโอเคเราจอดตรงนี้ปุ๊บนะครับจอดเรียบร้อยแล้วก็กระโดดขึ้นมานะครับผมแล้วก็โดดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงถ้ำกันนะครับนี่เดินตามพี่มาเลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่ยังงงก็ทำตามคลิปพี่เลยนะครับเดินเข้าถ้ำมาเลย อ่านี่นะครับผมตรงนี้ก็คือถ้ำนะครับผมนี่เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอถ้ำนะอ่าซึ่งในถ้ำเนี่ยเราก็ต้องใช้เบ็ดตกปลาที่มันสามารถตกในถ้ำได้นะครับเบ็ดปกติเนี่ยไม่สามารถที่จะตกในลาวาได้นะครับนี่น้องๆคอยดูนะนี่พี่จะตกให้ดูนะครับเห็นปะ
Nope.
มันจะไม่สามารถตกได้ในลาวานะครับผมเราต้องมีเบ็ดเฉพาะนะถึงเราจะตกได้นะครับเห็นปะเบ็ดขาดรัวๆนะครับผมโอเคเนี่ยพอน้องๆเข้ามาในถ้ำเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับให้เดินเข้ามาตามช่องนี้เลยนะครับผมเดินตามรูของถ้ำไปเลยนะครับนี่มันจะมีถ้ำอยู่นะนี่นี่แล้วเราก็จะไปโผล่หลังเกาะนะครับผมนี่เลยนะเราจะมาโผล่ตรงหลังเกาะตรงนี้นะครับนี่แล้วก็หันหลังมานะครับผมเราจะเจอ
Nope.
เอ็น พี ซี นะครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งเราก็กดคุยไปเลยนะครับผมอ่ามันบอกว่าอ่าคุณเนี่ยสามารถเอาปลาปักเป้ามาให้ฉันได้ไหมอ่าแล้วก็ตอบ yes ไปเลยนะครับผมโอเคนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราคุยกับ เอ็น พี ซี เสร็จเนี่ยพี่จะพามาดูหน้าตาของปลาปักเป้านะครับผมว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะครับผมนี่กดเข้ามาในสมุดนะครับผมแล้วก็กดไปที่มหาสมุดนะครับผมนี่เลยนะครับผมปลาปักเป้านะครับผมปลา puffer นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปหากันนะซึ่งปลา puffer เนี่ยก็สามารถหาได้ในเกาะนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปหากันเดินตามพี่มาเลยนะครับผม Anime Vanguard มีกล่องแล้วไหนลองมาเปิดดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่าไหนจัดดูสักยี่สิบกล่องไปกดไปเลยนะครับผมมาเฮ้ยได้ของเฉยเฮ้ยทุกคนมีจริงด้วยอีกิทไม่ต้องไปนั่งฟาร์มหาให้แบบโอ้โหเสียเวลาแล้วน้องๆได้เฉยและ DZEEDshop ก็ยังมีบริการไก่เพชรไก่อีกิสและไก่อลูขานตัวละคร secret และบริการ game pass อีกมากมายที่ DZEEDshop เท่านั้น Starbux ร้านกด game pass ราคาถูกสะดวกรวดเร็วปลอดภัยถูกกว่าเติมเองแน่นอนมีบริการเติม Robux ในราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องเข้ากลุ่มก่อนซื้อสิบห้าวันนะครับน้องๆมีบริการฟาร์ม map Anime Defender และ ไอ ดี ตัวละครสุดเทพเพชรเป็นล้านและยังมีบริการฟาร์ม map Anime Vanguard และ ไอ ดี สุดตึงตัวละครสุดเทพอย่าลืมมาจัดกันนะครับผม บอกเลยว่าเบ็ดตกปลานี้หาง่ายๆนะสำหรับสายฟรีสายฟรีอย่างเรานี่ หลังจากที่ออกถ้ำมาแล้วนะเราก็ ออกซ้ายมาเลยเราจะกลับไปตรงแถวๆเรือเราตะกี้นะไปไปไปหาปลาปักเป้ากันซึ่งจุดตรงตกปลาปักเป้าเนี่ยก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับน้องๆนี่เห็นไหมตรงนี้นี่ถ้าใครมีเรดาร์ก็สามารถใช้เรดาร์เนี่ยดูได้นะครับผมเพราะว่าปลาปักเป้าเนี่ยเห็นปะปลา puffer มันจะอยู่ตรงจุดนู้นนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเรดาร์เนี่ยก็ไปตกตามจุดนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปตกปลาปักเป้ากันนะครับมาเลยมาตกปลาปักเป้ากัน พอมาถึงเนี่ยเราก็เอาเบ็ดตกปลาของเรามาเลยนะครับเราจะมาตกปลาปักเป้ากันเพื่อเอาไปแลกเบ็ดตกปลาสุดหล่อเท่กับ เอ็น พี ซี นะครับผมโอเคอย่างแรกนะเราต้องใส่เหยื่อลงไปก่อนนะครับนี่ใส่ไปเลย worm นะครับไส้เดือนหรือหนอนนั่นเองกดไปเลยนะครับตกปลาตกปลานะครับนี่พี่จะมาสอนสูตรวิธีการตกปลาแบบไวๆนะครับผมปุ๊บนี่น้องๆคอยดูนะแบบพี่ไม่ต้องแบบมาเสียเวลาแบบเอาแบบนิ้วคลิกเองนะครับผมนี่ตกอย่างนี้ไปเลยนะครับ ชิลบอกเลยว่าชิล ใครอยากให้พี่มาสอนเนี่ยก็ คลิปนี้พี่ขอสักอ่าห้าสิบไลค์แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพี่จะมาสอนนะครับผมว่า เราตกอย่างเงี้ยเราสามารถตกได้ยังไงนะครับผมนี่โอ้ยปลากินเหยื่อแล้วปลากินเหยื่อแล้วปลากินเหยื่อแล้วปลากินเหยื่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้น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 ตกได้เปล่าวะเนี่ยโอ้โหน้องๆเหมือนจะได้ปลาตัวใหญ่นะครับปลาดิ้นมากเลยนะครับน้องๆย้ำๆกดย้ำๆกดย้ำๆไปกดย้ำๆไปย้ำกดย้ำๆโอเคโอ้โห เราได้ปลาอะไรครับเนี่ยโอ้ปลาตัวโคตรใหญ่แต่เราไม่ใช่จะมาหาตัวนี้เราไม่เอาตัวนี้เราไม่เอาตัวนี้มาครับสูตรเดิมนะครับผมมาตกไปเรื่อยๆเลยนะครับน้องๆจนกว่าแบบน้องๆจะได้ปลาปักเป้านะครับ อ่าเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่พี่ได้ปลาปักเป้าเลยแล้วกันนะเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเหมือนเราน่าจะได้ปลาปักเป้าแสงมาว่ะทุกคนเฮ้ยไหนเรากดดูนี่นี่ไงนะครับเราได้ปลาปักกระเป้ามาแล้วนะครับผมแต่เป็นปลาปักกระเป้าที่มันเป็นสีทองไหนดูซิปลาปักกระเป้าสีทองเป็นยังไงโอ้โห อย่างเท่นะครับผมปลาปักกระเป้าสีทองโอ้ my god มานะครับผมหลังจากที่เราได้ปลาปักกระเป้าเรียบร้อยเนี่ยเราจะเอาไปให้ เอ็น พี ซี กันนะครับผมเพื่อเอาเบ็ดในลาวาได้นะครับผมปลาจะเรียกว่าเบ็ดลาวาแล้วกันนี่เลยถือปลามาเลยนะครับผมถือปลาแล้วก็เดินไปจุดตรงที่ เอ็น พี ซี อยู่ตะกี้เลยนะครับไปดีกว่าไปไปไปตกปลาตกปลาอยากตกในลาวาแล้วอยากไอ เอ็น พี ซี หน้าโง่ฉันเอาปลามาให้นายแล้วแกต้องรับปลาไปซะเฮ้อเฮ้อ มานะผมเอาปลาไป เอ็น พี ซี เรียบร้อยนี่นะครับผมเราได้เบ็ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ปลาแล้วก็หายไปแล้วนะครับโอ้โหโอเคขอบคุณมาก เอ็น พี ซี ขอบคุณมากมันบอกว่าขอบคุณมากเลยนะที่เอาปลาปักเป้าเนี่ยมาให้ฉันกินเอ้ยกินปลาปักเป้าด้วยเหรอไอหมอนี่มานะครับนี่เลยนะครับผมก้านแมกมานะได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเบ็ดตกปลาแมกมาสุดเท่นะครับผมโอ้โห ดูดิของฟรีนะครับน้องๆบอกเลยโคตรดี นะครับผม stat เนี่ยความเร็วในการล่อเนี่ยลดเจ็ดสิบนะครับโชคเนี่ยบวกสิบห้านะครับแล้วก็สามารถตกได้สูงสุดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย กิโลเลยนะทุกคนเราไปเดี๋ยวเราไปตกปลาในลาวากันดีกว่าเอ้ยชิลแล้วตกปลาในลาวาได้ชิลชิลชิลปลาในลาวาดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกปลาในลาวาดีกว่ามีเบ็ดตกปลาที่สามารถตกปลาในลาวาได้ด้วยอย่างแจ่มเลยอ่ะน้องๆตกปลากันดีกว่าตกปลาในลาวากันดีกว่า ปลาตกปลา โอ้เหมือนเราจะได้ปลาตัวใหญ่นะทุกคนอ่าโอ้แต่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 เบ็ดนี้ก็ค่อนข้างที่จะตกปลายากนิดนึงนะครับแต่ปลาตรงนี้บอกเลยว่าขายได้ราคาโคตรดีเลยนะครับส่วนใหญ่ปลาที่อยู่ในถ้ำเนี่ยจะขายได้ราคาดีมากๆเลยนะครับเห็นปะเราได้ปลามาแล้วแต่แม่งติดอยู่ตรงก้อนหินนะดูดิติดอยู่ตรงแง่งเนี่ยติดอยู่ตรงแง่งนี้มานะครับใช้สูตรเดิมอ่ะตกไป enter ไป enter ไป enter ไปจะได้ปลาอะไรหรือเปล่า มามาอีกแล้วชิวน้องๆพี่บอกเลยโคตรชิวนะครับมีเบ็ดตกปลาที่สามารถตกปลาในลาวาได้เนี่ยน้องๆโอ้โหดูดิเห็นปะได้ปลาในลาวามาด้วยนะครับนี่ปลาที่มันอ่าอยู่ในลาวาไหนพี่มาดูสิพี่ไม่ได้ปลาไหนมานะนี่ไงนี่นะครับผมปลาที่อยู่ในลาวาแล้วก็จะสามารถตกได้แล้วนะครับนี่เลยโอ้โหอย่างเท่ไหนพี่จะลองตกอีกสักห้าตัวสิเออนะครับมาตกอีกสักห้าตัวกันมาแล้วพี่จะกดมือสดเลยนะกันนะครับปลา ห้าตัวเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาอวดน้องๆให้ดูนะครับ แต่น้องๆก็อาจจะได้ปลาที่เยอะกว่าพี่ก็เป็นไปได้นะน้องๆมานะครับปลากินเหยื่อแล้วปลากินเหยื่อแล้วปลากินเหยื่อแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ดื้อนะไอตัวนี้ดื้อนะไอตัวนี้ดื้อนะดื้อเหรอดื้อเหรอดื้อเหรอนี่ไง สวยนะครับนี่ตัวที่สองของเราปลาร่องหนด้วยว้าวนึกว่าปลายุทธด้วยไม่ใช่ใครไม่รู้นะติดคุกนะติดคุกนะ เอาไปเลยนะครับผมตัวที่สองของเราตัวที่สองของเรามาดูกันว่าตัวที่สามเราจะได้เป็นตัวอะไร ได้เป็นตัวอะไรเอ่ยปลาไปตกปลาไปตกปลาไปอันที่สามได้ก้อนหินไอ้บ้าเอ้ยส่วนว่า พี่เนี่ยไม่อยากจะได้ก้อนหินอีกลูกหนึ่งเลยนะครับผมอุ้ยกดผิดปลาขอปลาโหดได้ไหมเพื่อนขอปลาโหดได้ไหมเขย่าจนเมื่อยนะครับผม ปล่อยค้างไว้ยาวเลยปล่อยค้างไว้ยาวปล่อยค้างไว้ยาวอย่างนี้ปลาจะโหดหรือเปล่านะปลาแบบนี้ปลาแบบนี้โอ้โห ได้ตัวเดิมมาเหมือนเดิมไม่เอาตัวเดิมดิเพื่อนมาตัวที่ห้านะตัวสุดท้ายและตัวสุดท้ายแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นปลายังไงหรือว่าปลาอะไรมือหงิกเลยสำหรับน้องๆคนไหนที่เล่นในมือถือเนี่ยน่าจะกดง่ายนะน้องๆกดง่ายเลยแหละเล่นในมือถืออ่ะ โอ้โหโอ้โหปลาตัวนี้ไม่ดื้อเลยแฮะ อย่างน้อยปลาปลานูบนั่นไงได้หินยี่สิบกิโลมาหินภูเขาไฟโอ้ยเอามาทำไม หินภูเขาไฟนะครับผมแล้วก็เปิดออกมาก็ได้เหยื่อเบ็ดตกปลาโอ้ my god เหยื่อตกปลา โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปคลิปนี้ใครชอบหรือเปล่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครอยากให้พี่มาหาอะไรให้ดูหรือว่าทำอะไรหรือว่าตกปลาแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาไล่อ่านทุกเมนต์แล้วก็กดใจทุกเมนต์นะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ